ตังวะ
ก็เข้าที่พักเลยบ่าย 2เราก็ค่อยออกมาไปดำน้ำมันก็จะเป็นคาบเกี่ยวประมาณบ่าย 3บ่าย 4
ออกเช้านะอยู่เนี่ยออกเช้ามาเลย เพราะว่ามันจะได้ไปหลาย หลายที่
ไม่ได้สนใจฟังทะเลนะ
ทำไมไม่นอนอยู่แต่แบบ ทำไมไม่นอนยากจัง
ไม่ได้ไปแล้ว
มีสามลำเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เยอะกว่านั้นอีก
มีเยอะอีกเหรอ
โอเคไหมคะ
อะไรนี่ รัน รัน รัน
ตาเล็บผูกข้อเสือไปแน่ แขนเสือผูกใส่กันแน่เพราะมันหลุดมา
ลงมามัวจะถ่ายรูปเขาจะรีบออกแล้ว
ได้ครับ
หมดเวลาเรือเที่ยวแล้ว
โอเคฮะ เฮ้ยเป็นไง ไอ้ร้านอยู่ไหนเนี่ย ร้านกับตาเล็กกินอยู่ไหน
เดียวเลย
จริงจังจังเลย มาดเข้มเลย
ใส่สูงไปได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆใส่สูงไปได้เนาะ
ลงสั่งเลย มีใครว่า
บอกมาหน่อย
มีใครว่า
ครับ
ชาวเกาหลี ยังไม่ถึงเลย
ถึงท่าแล้วนี่ไง
ยืด ครับ ไปเลยไปเลย
ไปพี่รันขึ้นไป รันหันหน้ามาหน่อย
สาวแล้วนะ
ไป
thank you น้องรัก เตรียมโต๊ะให้ยัง
โอเคขอบคุณครับ
อยากเล่นค่ะ จะโมไหม
ใส่ไปเฉยๆมองยังไม่ได้เขาหายใจได้
ไปดูเลยไปดูเลยแมสมันใหญ่แล้วลูก
โอ้ย
ซื้อยัง
อ้าวสอนที่สอนที่เป็นไง
อันนี้น้องเรียนเอาไว้กัดปากนะตรงนี้
หายใจ
น้ำแต่ตอนนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อน
เหมือนลูกตัวเองฝึก
โอเคนะ เอาออกไว้ก่อนมันจะหายใจไม่ออก
หายใจเข้าออกทางปากลูก
แล้วอ้าปากทาง ปาก
โอ้โอ้โอ้ อมไม่ได้ก็ไม่ต้องอม
กว้างๆกัดเอาหมักจุ๊ เอาหมักจุ๊ หายใจเข้าบอกออกหายใจทางนี้ กัดไว้ก่อน
เข้าออกทางปาก
ลองดูลองดู
หายใจเข้าดูเข้าเป่าออก ไปเลยลงน้ำเลย
แก้วนี่ซื้อตรงร้านค้าไปสะพานใช่ไหมเนี่ยกัดไว้เรื่อยๆกัดไว้แล้วหายใจ
แก้วจะเล
จะเล ค่อยๆเป่าไม่มียี่ห้อติดเลยต้องเอายี่ห้อมาติดนะเนี่ย นี่แหละแบบนี้
ไม่จมไม่จมทิ้งน้ำหนักไว้ที่ชูชีพ เอาหน้าแต่น้ำก้มหัวลงก้มหัวลง ก้มหัวลงกางแขนกางแขนก้มหัวลงกางแขนอีกอีกก้มหัวลงอีกก้มหัวลงอีกก้มหัวลงอีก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  อีกกางแขนกางขาก้มหัวลงอีก ดีดีกางแขนกางขา
ไหมครับ
มันจะไม่ค่อยจมพี่
โอเค
ลักษณะประมาณนี้เรา
มาดูเร็วครูฝึกเขากำลังสอนได้สอนทีเดียว
เดี๋ยวมันก็ลอย
ถ่ายวิดีโอให้แล้วเนี่ย
โอ้ย
ดู ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ยยิ้มสิไม่ใช่ร้องไห้ ไอ้ยินไอ้ยินไอ้ยินยิ้มก่อนอย่าเพิ่งร้องลูก โอ้ลุงอุตส่าห์มาถ่ายลงในทะเลให้นะเนี่ย มุดน้ำได้เปล่า
เสริมมุดน้ำ
โอ้ย
เดี๋ยวให้พ่ออมก่อน ไม่ให้เกาะไม่ให้เกาะหญ้าไม่ให้เกาะหญ้า ไม่ให้เกาะหญ้าไม่เกาะปู เกาะปู มานี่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 ไม่เกาะมานี่ มา มาปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปลูกไป
ไป
ตีตีเอาขาตีน้ำ
ปล่อย
ขาตีน้
มาเร็วเร็ว เออมาดีนะเออ
ทำไมมันเป็นได้ <laughs> ทำไมมันเป็นจมูกกันเหินขึ้นวะ เอ้ยว่าอยู่นั่นแหละเอาสิ โอ้ยสมบัติหลายเนาะเอาเสี่ยวยังไม่เนี่ย <laughs> มาทะเล
สบายเลย สบาย เค็มมาก
ไหม อินดูรันดิ
รันนะ
ทีนี้มากับตามา
ไม่เก่งเลยไม่เก่งเลยปล่อยมันเลย น้ำใสมากเลยสะอาดสะอ้านด้วย น่ามาเที่ยวนะมาเด้อมาเด้อ
มาเที่ยวที่ไหน
เกาะแสมสารค่ะจังหวัด ชนอะไรจังหวัดชน
แมนอยู่บ่
เหรอไม่ใช่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
โอเคแมนอยู่เนาะ
เอามันคือบ่ค่อยไปแล้วอะมันมีแต่ไหล
ลันลัน บ๊ายบายไปเร็วไปหาแม่เร็ว ไปเร็ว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 
อย่าเลย เอาบ้านนิ่งไว้หน่อยนะ
มองไม่เห็นเลยหน้าจอเป็นมืด
มัวแล้ว
เอาไปที่เดินเดินไปไปหาตาด้วยไป
รันมานี่ มาเร็ว
รันรันน้ำทะเลเค็มไหมลูก เค็มไหม
เกมบอกเทบอก
เค็มไหมคะ
บอกแล้วบอก
กินน้ำพอก่อน น้ำทะเลเค็มโอ้
โอ้ ย ตาเล
ทะเลเค็ม
จาน
โอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยว แจ็คต้องถอดชูชีพ
หมุนหมุนหมุนรอบเลย
Turn around run
แล้ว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 
Turn around.
แล้วนู่นคุณย่าหมุนหมุนเออหมุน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 
เฮ้ยเฮ้ย อะไร เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ลาลัน พี่ลาน เอามาให้พ่อจ๋าดูหน่อยค่ะ เอามาดูหน่อย เอ้ย โอเค เรือมารับแล้ว
ผู้ใหญ่ลงไปก่อนเดี๋ยวไปรับเด็ก ข้ามนะข้ามนะ
โอเค ไปค่ะ ค่อยๆจับไปหาย่านะคะ
ข้ามข้าม แล้วก็เถิบไปนั่งด้านหลังครับซ้ายขวาให้ balance ข้ามนะ
พี่ลานาแม่จ๋าจะส่งแม็กกี้ให้ก่อน
จะไปไหนกันเนี่ย
ไปดูนีโม่
ลีโม่
ไปดูนีโม่
อะไรร้านทำอะไร
พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ
ไปดูลีโม่
พี่อะไรนะครับ
เอฟครับเอฟ
พี่เอฟพี่เอฟจะพาเราไปไหมนี่
เดี๋ยวมีเจ้าที่อยู่
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับพี่เอฟ เย้ไปแล้วนะเราจะไปกันแล้ว
เติมล้างเลยครับ
เอ็กโชว์มือหน่อย
วิดีโอค่ะวิดีโอวิดีโอค่ะ
ไม่เอาเชือกชูชีพเหรอ
เดี๋ยวเราจะทำการคว่ำเรือ <laughs>
เรือไม่มีชูชีพ <laughs>
เอาก็เกาะไว้
ใครไม่ไหวก็ชูมือ
เอาเล ยไปแล้วไปแล้วเราจะไปแล้ว
มีคนไปช่วย
พี่รัน คุณลุงจะคว่ำเรือแล้วนะลุงจะคว่ำเรือแล้ว
ลึกแล้วเนาะ
ลึกประมาณ3 เมตร
ลึกแล้วเนาะ
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นได้ทีละคนต้องไปก่อน
ครับ
ไปแต่งตัวที่นู่นลูก
ไป
นั่นเร็ว เดินจับมือ จับมือ ขาขาย ขาขาว
เดี๋ยวดูดิว่าครูฝึกยังไง
นั่งลงนั่งลงทีนี้นั่งลง
อันตรายก็จะมีหอยเพียงตามเชือกครับระวัง แล้วก็ใต้โป๊ะก็มีหอยเพียงเหมือนกัน ตอนนี้น้ำมันลงครับ ถ้าไปใกล้เกาะน้ำมันจะตื้น ระวังหอยเม่นครับทำตัวให้ขนานกับน้ำไว้อย่าทำตัวตั้งมันจะเกิดหอยเม่น ตอนนี้น้ำมันลงอยู่ โอเคครับ
Are you ready? You stand by.
โอเค
เตรียมตัว ถ่ายนานๆเลย
ไปแล้วเด็กๆ
สามสี่เย้
เอา ใครที่ยังไม่ถนัดมั่ง นี่คือหน้ากากคือแมสภาษาอังกฤษคือแมสเข้าก็เปิดแค่นี้แล้วก็หายเอาน้ำมาล้างมันก็ออก มันแค่ผิวน้ำธรรมดา โอเคไหม อย่าไปเป็นฝ้านะ
เดี๋ยว
ถ้าเป็นฝ้าก็
ถ้าเป็นฝ้า
ฉีดล้างใช่ไหมคะ
ต้องล้างแล้วก็
ล้างน้ำยาจะได้ไม่เป็นฝ้า
ขอบคุณครับ
เอาออก
ถูแล้วก็ล้างน้ำทะเล
แล้วก็จุ่มน้ำ แล้วก็น้ำอะไร
ถูหน่อย
ถ้าแม่เป็นอะไรหรือว่าพ่อเป็นอะไรถอดแมสออก
มัดจุกไว้นี่เอาจะได้ไม่รูดโอเคเรียบร้อย โดด ลุย
ก้มไปครับ
กางขาไว้
มีน้ำเข้าหรือเปล่าวะ
ไป ก้มลงทีนี้ก้มดูหิน สวยๆดำน้ำเลย ดำน้ำเลย อึ๊บ ไป เร็ว ดำน้ำเลย ดำน้ำเลย เอออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ เอออย่าขาย่าย่าอยู่นู่น นี่ปูอยู่นี่ นี่ปูอยู่นี่ ไปหาย่าก็ไป ไปหาย่าก็ไป สามครับ
ไปหมดเลยเหรอ
ไปทีละคน
ทีละคนทีละคน
มันจะได้เห็นคนเดียว
บอก
ขยับออกขยับออก
อย่าทำตัวตั้งเดี๋ยวเตะปะการัง
ทำตัวขนานกับน้ำ
ขนานกับน้ำไว้
ถอยออกมา
ข้างล่าง
มันจะมีถ้ำอยู่นั่น พามันเข้าถ้ำเลย เรียบร้อย เย็นเย็นเจ๊ก โอ้ยมันจะหมดเวลาดำแล้วเนี่ย
ทางนี้ด้วย
อ๋อ วิดีโอครับ เดี๋ยว ไอ้อ้วนมือซีดหมดแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นตอนเย็น
มันมีครั้งหนึ่งที่ว่าขับเรือดิ้นอย่างเงี้ยแล้วแตกตกเรือไง
ครับนิ่มดีเนาะ
ไปจับ เขา
ครับนิ่มดีวะ
ถ้าจะให้ดิ้นน่ะเราต้อง
มาเร็ว รันรันมาก่อน
เราหาอีกครั้งหนึ่ง
เร็วๆเพื่อนรออยู่ มามามา
ลองเร็ว
เอาสิเอาสิโยนเลยลูกโยนโยนโยน
จะสอนเวลาทำ
ไม่ต้องแย่งกันลุกดีๆลูก อ่ะโยนรับล้อพี่แล้วรับพิน หนึ่งสองสามอ้าว
แล้วยังจะสอนวิธีทำไหมมันทำไม่ถูก
เร็ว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 รีบถ่ายก่อนกินน้ำ โอเค ดูหน้าพ่อก่อนดูหน้าพ่อก่อน
See you next
เช็คดูกองสัมภาระส่วนตัวเรียบร้อยนะครับนำขยะไปทิ้ง โดยขึ้นรถได้เลยนะครับไปขึ้นรถได้เลย
อยู่นี่
Bye bye the sea.
โอ้โหสไลด์ให้เลย ขับรถ
หนีกู ไม่ยอมไปช่วยพี่เลยบ้า
แล้วเราจะไปไหน
เขาลอยกัน
นะ
รถเรือออกแล้ว พ่อพ่อพ่อ ข้างบนไหม นิรันจะได้เย็นๆมาข้างบนมาลูกมา
เหมือนไททานิกเลย
โอ้ การทำอะไร ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอันตรายค่ะ ตกเลย อ๋อใช่พี่รันเห็นแล้วใช่จริงด้วย
ไปไหนเนี่ย
กินน้
พี่หมานะ กลับหรือยัง
ำแต่ไม่
พักอะไรนะ วอเตอร์เฮาส์
เวิ้ง เดินเข้าไปขยับเข้าไปแล้วถ่ายรูปคุณลุงหน่อย คุณลุงสำราญ ได้ไหม หันหน้ามาหน่อยเร็ว
ขึ้นไปอีกมันลงมาต่ำมันก็ลื่นลงแล้วขึ้นไปอีกหน่อยนึง เอาขาขึ้นไปอีกหน่อยนึง
รัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาลงขาลงโอ้โห โอ้โห